บอกหรือจะโทรไปบอกพ่อมันเดี๋ยวนี้
มันว่าอู้โตลงเปิ้งปัง
เฮ้ย
แกเป็นอะไรนายวรวิทย์
ไปให้มันนะ ไปให้มัน
มันจะเรียกร้องความสนใจอะไรมากมาย
มันคือนางตัวเท่าตัวมันคือไปนอน
มันโวยวายมันกระลุกนอนว่างนั่นกดเลยเด้อ
อันมันเนี่ยจะต้องเรียน มันเรียนหนังสือสิมาให้มาเข้าไปป่านนี้
ต้องบอกว่ามันคือทางนี้
มันเป็นยังบอกคุณครูเดี๋ยว
แม่ อันนี้ก็เกลืออยู่
ไม่ตี
มันอ่อนไปทีละกูสิตี
มันอ่อนมันอ่อนให้ดูบท
ออน
ว่ามันก็ต้องยาน
ไอเด็กก็อยากให้หรือเปล่า จังมาจังไง บักพวก
ไว้พ่อมัน
ให้อยู่ครับ
พี่โยกมา
ไปลงกินข้าว
ไอ้ว่ากินข้าวแล้ว กูมาเอา
ปล่อยเหรอ
ได้เป็นพยานบอส
เอ๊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 ผมมีบทได้กาวออกเลยเหรอกูวะ
ไปหัวกับหัวไปว่าทั้งหัวทั้งไง
ใครอยู่มัน ชีวิตใครชีวิตมัน
ผมบ่ได้อยู่แล้ว
เจ็บคือกันเนาะ
ตายแน่บัดนี้ที่ตายแน่
เอาไอ้เชี่ยนี่แม่ตบแม่งเลยอยู่ดีมาต่อขาเมื่อเช้าก็ต่อขาเขาออกเนี่ย
ปัดโทรศัพท์มึงเฮียงเฮ็ดจัง
ปั่นปั่นกันหลังนี่เหรอ อี เออ อ๋อ เออ